สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายพัน ออนทัวร์จะพาเพื่อนๆมาดู ปลาบืนผู้ละเอิญนะ เพราะยายพันนี่ปล่อยน้ำลง ลงระบบนะในสระปลากำลังมาออกันเต็มเลย เพื่อมาอยู่ตรงที่น้ำมันไหลนะนะคะ นี่นะ เต็มเลยนะมาอยู่มาอยู่ก็เต็มเลย นี่จะกระโดดนะ ปลาพอน้ำไหลก็คืออย่ากระโดดเนาะ กระโดด กำลังจะมา เต็มเลยนะ มีปลาทุกชนิดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นั่งนั่งดูไปพร้อมกับยายพันธุ์นี่แหละนะ ว่ามันจะเยอะขนาดไหน นี่พวกที่อยู่แล้ว อยู่ก่อนแล้วเฮ้ยอย่ากระโดดขึ้นฝั่ง อันนี้นะ พวกที่กำลังจะตามมาก็เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูก่อน ว้าว นี่คือต้องกระโดด กระโดดขึ้นฝั่งนะคะ อันนั้นกำลังจะตามมา มีปลานิลปลาในทอง สีทอง เอามีใครกล้าไหมคะ อันนี้ จะกระโดดขึ้นฝั่งนะคะ ปลาที่เลี้ยงไว้นี่ปีเดียวนะคะ นี่เป็นบ่อพักนะบ่อพัก ถ้าบ่อนี้แห้งจริงๆ ถ้าน้ำเขาไม่ไหวยายพันธุ์ก็ลงบ่อใหญ่นะคะ เลี้ยงทุกปลาปลากดปลานิลปลาในทอง ปลาหมอปลากระดีนะคะลงนี้ เพราะว่าตามหลักการเลี้ยงปลาเนี่ยบอกว่าต้องเลี้ยงปลาทุกชนิดผสมกันถึงจะโตเร็ว โตเร็วจริงๆนะคะ นี่นะ อย่างปลากดที่จะโตเร็วนะคะ ยายพันเห็นมาปุ้นเปี้ยนแล้วเมื่อกี้นี่ห้าหกตัวนะมาเป็นฝูงเลย แต่ออกไปแล้วนะคะ ว้ายเห็นไหมคะ มาออกันอยู่ตรงนี้แหละ ดูดู ยังไม่ไปไหนเลย ดูสิว่าขึ้นมาตรงนี้เยอะไหมเยอะเลย เอาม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 ารวมกัน นะคะ ระบบน้ำปกติยายพันจะใส่ ไดน้ำอันนี้ใช้ไดโว่นะคะ ไดน้ำเครื่องไดนะ เสียนะคะไม่ได้ก็เลยได้ใช้ไดโว่อย่างเดียว ยังเยอะอยู่ มาเรื่อยๆนะคะมาเรื่อยๆตัวที่ออกมาแล้วก็ลงออกหนีไป ตัวที่ยังไม่เข้ามาก็เข้ามา เห็นไหมคะ อยู่อย่างนั้นแหละนะไม่ขึ้นมานะนี่นี่ ไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่ ตัวกำลังจะขึ้นมาก็มี ตัวกำลังไปก็มี ลุ้นนะคะว่ามันจะขึ้นมาเต็มตรงนี้หรือเปล่า นี่ตัวนี้ยังมีเยอะอยู่ สมัยก่อนเนี่ยเขาว่าปลาบืนเด้อค่ะเด็ก ถ้าปลาได้น้ำใหม่นี่มันจะบืนเขาเอิ้น นะ เอากันเต็มเลย หลายนี่เด้อค่ะปุ่นปุ่น มาอ่ออยู่ กำลังจะมาก็เป็นเป็นลืมเป็นลืม สันป่าทั้งหมดเลยค่ะ ปลาทั้งหมดเลย นี่จะบืนขึ้นมา บืนขึ้นมาจนบ่มีหมองอยู่มาแออัดไหมคะ แออัดยัดเยียดจนไม่มีที่อยู่ดู ดู เยอะไหมคะ ดูสิคะ ว้าวดูดู เข้ามาก็จะกระโดด นี่ อืมเห็นไหมคะ ก็ถ้าปล่อยอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทั้งวันนี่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 เกิดจะโดดขึ้นอีก นะคะ บางครั้งเราก็ต้องมาดูว่ามันมีปลาขึ้นที่บกบางครั้งก็มีตายด้วยนะ นะเพราะว่ามันขึ้นมามันกระโดดเราไม่ได้ดูหรอก นี่นะ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูแค่นี้เลยนะคะ แค่นี้แหละนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ นอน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  ตื่นแล้วนะคะเอาตกใจแล้วเอาเอาเอาไปไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ